ดาวน้อย นักอ่าน มีหมีน้อยตัวหนึ่งชื่อดาวชอบเล่นซนไปทั่วป่า แต่ดาวไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเลย วันหนึ่ง ดาวเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ เห็นนกฮูกปัญญาตัวหนึ่งกำลังอ่านหนังสือเล่มโต สวัสดีจ้ะดาว นกฮูกปัญญาทัก มาลองดูหนังสือเล่มนี้สิ สนุกนะ ดาวเปิดดูรูปภาพสวยๆในหนังสือ รูปสวยจังเลยค่ะ แต่ดาวอ่านตัวหนังสือไม่ออกเลย ไม่เป็นไรจ้ะ นกฮูกปัญญาพูด ตัวอักษรแต่ละตัวมีเสียงนะ ลองฟังดูสิ นกฮูกปัญญาสอนดาว ออกเสียงตัวอักษร กอไก่ ขอไข่ ดาว เริ่มทำเสียงตาม ไม่นานดาวก็เริ่มจำตัวอักษรได้หลายตัว และลองผสมคำง่ายๆ เช่น ปู ปลา เก่งมากเลยดาว นกฮูกปัญญาชม ลองอ่านประโยคนี้ดูสิ ปูนาเดินมา ดาวอ่านได้ ความรู้สึกตื่นเต้น เหมือนได้ค้นพบโลกใหม่ หนังสือไม่ได้ น่าเบื่ออีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ดาวก็ชอบอ่านหนังสือมาก และชวนเพื่อนๆมาอ่านด้วยกันเสมอ การอ่านทำให้ดาวมีความสุขที่สุดเลย